ตามนั้นครับเวียร์ประกาศคบสาวผมสั้นวอนขอความส่วนตัวชัดเจนไม่ต้องตามสืบพระเอกเบอร์หนึ่งวิกหมอชิตเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศออกปากยอมรับมีรักครั้งใหม่แล้วหลังเลิกลากับเบลล่ารานีซึ่งสาวผมสั้นนั้นคือสาวหมวยผมสั้นคนในภาพหลุดที่ถูกแอบถ่ายนั่นเองโดยหนุ่มเวียร์ได้เผยว่ากำลังคุยกันอยู่เป็นไปตามภาพที่ถูกแอบถ่ายก็ตกใจมีภาพออกมาเพราะไม่รู้ตัวว่าถูกถ่ายใครจะขอถ่ายมาขอได้เลยไม่ต้องแอบเพราะไม่มีอะไรปิดบังใช้ชีวิตปกติมีความสุขดีแต่อยากขอความเป็นส่วนตัวอีกอย่างสาวในภาพไม่ใช่บุคคลสาธารณะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ